You ever flown one of these things before?
Nope.
เจมส์บอนด์นับว่าเป็นแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่สำคัญมากที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก เพราะนับตั้งแต่วันที่หนังเจมส์บอนด์เรื่องแรกอย่าง ด็อกเตอร์โนเข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึง No Time To Die ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภาพยนตร์ชุดนี้ได้กำหนดมาตรฐานสำคัญหลาย ๆ อย่าง ที่ต่อมาได้กลายเป็นสูตรสำเร็จของหนังแอคชั่น และหนังผจญภัยฟอร์มยักษ์ในยุคถัดมา จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับ ที่ภาพยนตร์ชุดเจมส์บอนด์จะกลายเป็นแฟรนไชส์ภาพยนตร์ในดวงใจของนักแสดง และผู้กำกับระดับโลกหลาย ๆ คน ไม่เว้นแม้กระทั่งสตีเวนสปิลเบิร์กที่โปรดปรานภาพยนตร์ชุดนี้ ถึงขั้นใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องเป็นผู้กำกับหนังเจมส์บอนด์ให้ได้ และอันที่จริง เขาเองก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะได้กำกับหนังเจมส์บอนด์ภาค The Spy Who Loved Me ด้วยครับ แต่เพราะตอนนั้นสปิลเบิร์กเพิ่งจะมีภาพยนตร์เรื่อง Jaws เพียงเรื่องเดียวที่ประสบความสำเร็จ แถมรู้กันดีครับว่าหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยปัญหาในกองถ่าย ทั้งใช้เวลาถ่ายทำเกินกำหนด และใช้ทุนสร้างเกินงบไปหลายล้านดอลลาร์อัลเบิร์ต บรอกโคลีผู้อำนวยการสร้างหนังเจมส์บอนด์ในตอนนั้น จึงเกิดอาการไม่ค่อยมั่นใจ ที่จะให้ผู้กำกับที่มีประสบการณ์ทำหนังไม่มากนักอย่างสปิลเบิร์กมารับผิดชอบแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้นอย่างเจมส์บอนด์ กรณีนี้สร้างความผิดหวังให้สปิลเบิร์กไม่น้อยครับ และเขาก็เอาความผิดหวังนี้ไประบายกับเพื่อนซี้อย่างจอร์จลูคัส และจอร์จลูคัสก็ปลอบใจสปิลเบิร์กกลับไปว่า รู้ไหม ผมมีไอเดียบางอย่างที่อยากจะให้คุณมาทำ และมันก็เจ๋งยิ่งกว่าเจมส์บอนด์ซะอีก ซึ่งไอเดียเจ๋งๆที่จอร์จลูคัสกล่าวถึง ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Raiders of the Lost Ark หรือภาพยนตร์ชุด Indiana Jones นั่นเองครับ และแน่นอนว่าเมื่อได้แฟนหนังเจมส์บอนด์อย่างสปิลเบิร์กมากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาจึงได้หยิบองค์ประกอบหลายๆอย่างในหนังเจมส์บอนด์มาใส่เข้าไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่พระเอกของเราต้องออกเดินทางไปยังประเทศต่างๆ เพื่อทำภารกิจกู้โลก จะต่างกันก็ตรงที่อินเดียนาโจนส์เป็นนักโบราณคดีไม่ได้เป็นสายลับเหมือนกับเจมส์บอนด์ โดยเขาจะต้องออกไปตามหาสมบัติโบราณที่หายสาบสูญก่อนจะตกไปอยู่ในมือของวายร้าย ที่หวังใช้พลังของวัตถุโบราณเหล่านี้ในการครองโลก และในระหว่างทางอินเดียนาโจนส์ก็จะต้องเจอกับสาวสวยที่มาช่วยเขาทำภารกิจให้ลุล่วง ซึ่งสาวๆเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนคนไปในทุกๆภาค คล้ายๆกับสาวบอนด์นั่นแหละครับ และในฉากเปิดเรื่องของ Indiana Jones and the Temple of Doom เราจะเห็นว่าหนังเปิดตัวดรโจนส์ด้วยเสื้อสูทสีขาวที่เสียบดอกไม้สีแดงเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อ ซึ่งชุดนี้ดูเหมือนสปิลเบิร์กจะจงใจคารวะฉากเปิดเรื่องของเจมส์บอนด์ตอน Goldfinger นั่นเอง สปิลเบิร์กยังเคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่า เขาคิดว่ามันคงจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ ถ้าได้เจมส์บอนด์มารับบทเป็นพ่อของอินเดียนาโจนส์และนั่นก็ทำให้เราได้เห็นชอนคอนเนลลี่มาสวมบทเป็นดรเฮนรี่โจนส์พ่อของอินเดียนาโจนส์ในภาค The Last Crusade ครับ
Those people are trying to kill us. I know, Dad!
และอันที่จริง ชอนคอนเนลลี่ไม่ใช่ศิษย์เก่าแฟรนไชส์เจมส์บอนด์เพียงคนเดียวนะครับ ที่ปรากฏตัวใน Indiana Jones and the Last Crusade แต่อลิสันดูดี้นักแสดงนำหญิงของภาคนี้ก็ยังเคยรับบทสมทบในเจมส์บอนด์ตอน A View to Kill มาก่อน นอกจากนี้ก็ยังมีจอห์นลิสเดวี แพท รอช เตฟาน คาลิพา และจูเลียน โกเวอร์ ที่รับบทเป็นดรวอลเตอร์ โดเวอร์แนนซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยแสดงเป็นคริสตาโตสวายร้ายจากเจมส์บอนด์ตอน For Your Eyes Only ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ เรียกได้ว่า Indiana Jones and the Last Crusade แทบจะเป็นงานคืนสู่เหย้าของศิษย์เก่าแฟรนไชส์เจมส์บอนด์เลยก็ว่าได้ครับ คริสโตเฟอร์โนแลนก็เป็นผู้กำกับอีกคนที่ชอบเจมส์บอนด์มากๆ โดยเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในปี สองพันสิบ ว่าภาพยนตร์หลายๆเรื่องของเขาต่างก็ได้รับอิทธิพลมาจากหนังเจมส์บอนด์ไม่มากก็น้อย หนึ่งในนั้นคือหนังจารกรรมเนื้อหาล้ำลึกอย่าง Inception ที่โนแลนถึงกับนิยามหนังเรื่องนี้ว่าเป็นเจมส์บอนด์ในแบบฉบับของเขาเลยล่ะครับ ซึ่งก็ไม่น่าผิดจากที่โนแลนพูดจริงๆ เพราะภาพยนตร์เรื่อง Inception มีสัดส่วนของความเป็นหนังแอคชั่นพอๆกับดราม่าและโรแมนติก ซึ่งโนแลนได้รับอิทธิพลมาเต็มๆ จาก On Her Majesty's Secret Service ซึ่งเป็นหนังเจมส์บอนด์เรื่องโปรดของโนแลน เช่นเดียวกับฉากที่ทีมจารกรรมของคอปบุกเข้าไปปลูกฝังความคิดให้โรเบิร์ตฟิชเชอร์ณป้อมปราการกลางหิมะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากฉากที่เจมส์บอนด์เข้าไปทำลายศูนย์บัญชาการลับของโบเฟลที่พิสกอเลีย ในเจมส์บอนด์ภาค On Her Majesty's Secret Service เช่นกัน ในขณะที่ฉากเปิดบนเวหาของภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight Rises โนแลนก็ได้แรงบันดาลใจมาเต็มๆ จากฉากเปิดของเจมส์บอนด์ตอน License to Kill ในปี สองพันสิบสอง คริสโตเฟอร์โนแลนยังได้ออกมาเปิดเผยว่า เขาเคยเข้าไปพบกับไมเคิลจีวิลสันและบาบาร่าบล็อกโคลีโปรดิวเซอร์ทั้งสองของเจมส์บอนด์เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการทำหนังชุดนี้อยู่เหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ร่วมงานกัน เพราะไอเดียบางอย่างของโนแลนดูจะยังไม่ใช่เจมส์บอนด์ในแบบที่ทางโปรดิวเซอร์ต้องการ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ โนแลนก็ได้สร้างหนังสายลับเรื่องเทเน็ตขึ้นมา ซึ่งก็ทำเอาหลายๆคนคาดเดากันว่า บางทีภาพยนตร์เรื่องเทเน็ตอาจเป็นหนังเจมส์บอนด์ฉบับโนแลนที่โดนปัดตกจากผู้อำนวยการสร้างบาบาร่าบล็อกโคลีและไมเคิลจีวิลสันก็เป็นได้ครับ เจมส์บอนด์ยังเป็นหนังเรื่องโปรดของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์เขามีความใฝ่ฝันมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะครับ ว่าอยากจะเล่นหนังเป็นเจมส์บอนด์แต่หนุ่มออสเตรียกล้ามโตแบบอาร์โนคงจะยากครับ ที่จะถูกเลือกให้มารับบทเป็นสายลับอังกฤษอย่างเจมส์บอนด์อาร์โนก็เลยชวนผู้กำกับคู่บุญของเขา อย่างเจมส์คาเมรอนนำหนังสายลับของฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เรื่อง La Totale มาดัดแปลงเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์สไตล์ฮอลลีวูดแล้วเอาเขามาเล่นเป็นพระเอกซะเลย และนั่นก็เป็นที่มาของหนังสายลับสุดฮาแต่เนื้อหาเข้มข้นอย่าง True Lies ที่เล่าเรื่องราวของแฮร์รี่ทัสเกอร์สายลับมือฉกาจของหน่วยโอเมก้าแห่งสหรัฐอเมริกา ที่โกหกลูกเมียมานานเป็น สิบ ปี ว่าเขาเป็นเพียงเซลแมนขายคอมพิวเตอร์ทั่วๆไป แต่ความลับก็แตกเข้าจนได้ เมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายจีฮัดที่กำลังวางแผนนำอาวุธนิวเคลียร์มาถล่มสหรัฐอเมริกา ได้จับลูกเมียของแฮร์รี่ทัสเกอร์ไปเป็นตัวประกัน จะว่าไปแล้ว ภาพยนตร์เรื่อง True Lies น่าจะจัดอยู่ในหนังประเภทยั่วล้อขนบของหนังเจมส์บอนด์ซะมากกว่าครับ เพราะแม้ True Lies จะมาพร้อมสาวสวย และฉากแอคชั่นสุดมัน แต่พระเอกอย่างแฮร์รี่ทัสเกอร์กลับดูเป็นสายลับที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ แถมยังมีปัญหาส่วนตัวมากมายให้ต้องปวดหัว เมื่อลูกสาววัยรุ่นของเขาเริ่มไม่ค่อยเชื่อฟัง ส่วนภรรยาก็ทำตัวลับๆล่อๆ จนแฮร์รี่เริ่มสงสัยว่าเธอจะกำลังคบชู้ อย่างไรก็ตาม แม้ True Lies จะเป็นหนังที่จงใจยั่วล้อขนบของหนังเจมส์บอนด์แต่ก็มีหลายอย่างเหมือนกันครับ ที่เจมส์คาเมรอนทำการคารวะแฟรนไชส์สายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นการให้ตัวละครแฮร์รี่ทัสเกอร์ในชุดนักประดาน้ำเปลี่ยนมาสวมชุดสูทสุดเท่เพื่อเข้าไปทำภารกิจในเลกซาโปสวิตเซอร์แลนด์ก่อนจะใช้กล่องบุหรี่ของเขาจุดระเบิดสถานที่แห่งนั้นจนวินาศสันตโล ซึ่งแทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยล่ะครับกับฉากเปิดอันโด่งดังของเจมส์บอนด์ตอน Goldfinger นอกจากนี้เจมส์คาเมรอนก็ยังดึงนักแสดงอย่างอาร์ตมาลิกที่เพิ่งรับบทเป็นตัวละครคำลานชาในเจมส์บอนด์ตอน The Living Daylight มาสวมบทเป็นอาซิสหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายจีฮัดใน True Lies และยังดึงทีมงานขาประจำหนังเจมส์บอนด์อย่าง production designer ปีเตอร์ลามอนมาออกแบบฉากในภาพยนตร์เรื่อง True Lies ด้วยครับ ในจักรวาลภาพยนตร์มาเวลหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่มีกลิ่นอายของหนังสายลับทั้งกัปตันอเมริกาและแบล็กวิโดว์ก็ได้แอบใส่องค์ประกอบเล็กๆน้อยๆเพื่อคารวะหนังสายลับในตำนานอย่างเจมส์บอนด์ด้วยครับ อย่างเช่นการขึ้นข้อความในตอนจบของกัปตันอเมริกาว่ากัปตันอเมริกา will return in the Avengers หรือกัปตันอเมริกาจะกลับมาในภาพยนตร์เรื่อง The Avengers ซึ่งก็เป็นข้อความช่วง end credit ที่เดินตามธรรมเนียมปฏิบัติของหนังเจมส์บอนด์หลายๆภาคครับ ส่วนหนังสายลับอย่าง Black Widow ก็แอบดึงขนบของหนังเจมส์บอนด์มาใช้ อย่างเช่นการนำเพลงป๊อปมาประกอบช่วง Opening Credit ซึ่งในกรณีของ Black Widow ก็ได้นำเพลง Smell Like Teen Spirit ของวง Nirvana มา cover ใหม่โดยนักร้องสาวชาวฮาวายอย่างมาเรียเจ นอกจากนี้ Black Widow ก็ยังมีลิกเมสันตัวละครที่ทำหน้าที่คล้ายๆคิวในเจมส์บอนด์โดยเขาจะคอยช่วยนาตาชาหาอาวุธและยานพาหนะให้เธอใช้ในช่วงที่กำลังหลบซ่อนตัวหลังจบศึกในกัปตันอเมริกา Civil War เจมส์บอนด์ภาค Moonraker ดูเหมือนจะเป็นภาคที่มีอิทธิพลต่อภาพยนตร์เรื่อง Black Widow อยู่พอสมควรครับ เพราะฉากที่นาตาชาสู้กับทัสมาสเตอร์กลางอากาศ ดูแล้วอดไม่ได้จริงๆ ที่จะนึกถึงฉากเปิดของเจมส์บอนด์ตอน Moonraker แถมใน Black Widow ก็ยังมีหนึ่งฉากที่นาตาชากำลังดูหนังอยู่ในที่พัก ซึ่งหนังเรื่องนั้นก็คือเจมส์บอนด์ตอน Moonraker นั่นแหละครับ เป็นไปได้ครับว่านี่อาจจะเป็นหนังเรื่องโปรดของนาตาชา เพราะเธอน่าจะดูซ้ำแล้วซ้ำอีก จนจำ dialogue ของหนังเรื่องนี้ได้ขึ้นใจ ความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่อง ด็อกเตอร์ โน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ไม่ได้เป็นเพียงการลงหลักปักฐานของหนังแอคชั่นยุคใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นต้นกำเนิดของหนังล้อเลียนหนังสายลับที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดตลอดทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง Pink Panther ของ Blake Edwards ที่เข้าฉายหลังความสำเร็จของเจมส์บอนด์ภาค ด็อกเตอร์ โน แค่เพียงปีเดียว ตามมาด้วยทีวีซีรีส์เรื่อง Get Smart ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ภาพยนตร์สองเรื่องของ Woody Allen อย่าง What's Up Tiger Lily ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และ Casino Royale ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหนังทั้งสี่เรื่องที่กล่าวไปล้วนเป็นหัวหอกสำคัญที่ช่วยผลักดันหนังตลกล้อเลียนหนังสายลับเข้าสู่ยุคเฟื่องฟูในเวลาต่อมา ไม่เว้นแม้กระทั่งหนังฮ่องกงก็ยังมีหนังล้อเลียนเจมส์บอนด์อย่าง From Beijing with Love หรือพยัคฆ์ไม่ร้ายคังคังฉิกที่นับว่าเป็นหนังระดับตำนานอีกหนึ่งเรื่องของดาวตลกโจชิงฉือ ส่วนในประเทศไทยก็มีหนังเรื่องเจมส์แบนที่ได้เทพเทียนชัยมาสวมบทเจมส์แบนและได้ดาวตลกระดับตำนานอย่างล้อต๊อกมาสวมบทเป็นวายร้ายชื่อดรบวม ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็เป็นอีกหนึ่งยุคเฟื่องฟูของหนังตลกล้อเลียนหนังสายลับครับไม่ว่าจะเป็น Spy Hard ของเลสลี่นิวสันและออสตินพาวเวอร์ของไมค์ไมเยอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงจนมีการสร้างภาคต่อมาอีกสองภาคและถึงแม้แฟรนไชส์นี้จะยำใหญ่หนังสายลับหลายๆเรื่องเข้าไว้ด้วยกันแต่ถึงอย่างนั้นเจมส์บอนด์ก็ยังเป็นหนังที่ถูกนำมาล้อเลียนมากที่สุดอยู่ดีทั้งเสื้อผ้าที่ออสตินพาวเวอร์สวมใส่สาวสวยคู่กายที่เซ็กซี่ไม่แพ้สาวบอนด์วายร้ายอย่างดรอีวิลที่ถอดแบบมาจากคู่ปรับคนสำคัญของเจมส์บอนด์อย่างเอิร์นสตาฟลเวอร์เฟล และขนหน้าอกยุบยับของออสตินพาวเวอร์ที่เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บครับว่าล้อเลียนขนหน้าอกของชอนคอนเนลลี่ ในขณะที่หนังตลกจากอังกฤษอย่างจอห์นนี่อิงลิชของโลแวนแอตคินสันนอกจากจะเล่นมุกล้อเลียนเจมส์บอนด์แล้วก็ยังดึงอดีตสาวบอนด์จาก Die Another Day อย่างโรสมันไพมาร่วมแสดงใน Johnny English Reborn และดึงโอกาคูริเลนโกจากเจมส์บอนด์ภาค Quantum of Solace มารับบทสายลับรัสเซียสุดเซ็กซี่ใน Johnny English Strikes Again อย่างไรก็ตามแม้หนังตลกล้อเลียนรวมถึงหนังแอคชั่นฮีโร่ที่กล่าวไปจะได้รับอิทธิพลหลายๆอย่างมาจากหนังรุ่นพี่อย่างเจมส์บอนด์แต่การที่หนังเหล่านี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ย่อมไม่ใช่เพราะผู้สร้างเอาแต่เดินตามรอยหนังเจมส์บอนด์เพียงอย่างเดียวแต่เพราะพวกเขาได้นำสูตรสำเร็จแบบดั้งเดิมของเจมส์บอนด์มาผสมเข้ากับหนังในแนวทางใหม่ๆตามสไตล์เฉพาะตัวของผู้กำกับแต่ละคนจนทำให้หนังแอคชั่นผจญภัยอย่างอินเดียนาโจนส์หนังแอคชั่นไซไฟอย่าง Inception และหนังตลกล้อเลียนอย่างออสตินพาวเวอร์ไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จทางรายได้เท่านั้นแต่ยังได้รับการยกย่องจากผู้ชมมายาวนานนับทศวรรษจนสามารถสร้างตำนานบทใหม่เป็นของตัวเองได้สำเร็จครับ